โอ้ปี
ฮะ
ก็ยังไปบ้านเลยยังปิกมาแล้วอย่ามาโวยอ่ะ
มารำคาญปู่ขวานมันนอนบ้านนอนจองกะ
โอ้ก็ยังอย่างอ่ะ
เอ้ยบึดจะนึ่งบึดจะนึ่งเนี่ยจะปิดบ้านนี่คือมีความสุขมันตึ้งเมีย
เอา
มันตึ้งเรื่องนั่นเรื่องนี้
โอ้เรื่องอะไรอย่างอ่ะบ่
ไปนอนบ้านไผ่ปุ่นอ่ะฮะ
ไผ่บอกพี่อ่ะ
ปุ่นนั้นนอนบ้านอีกุ้งบุ่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่กับพี่
คืออยู่บ้านนะมันจะดังใจมันต้องมาดังใจดิจะไปจัดการแล้วนี่มีไหนเหียมีไหนเหีย
ใหญ่น่ะ เอาจะไปยื้อพ่ออีลุงอ่ะได้ข่าวว่าอีป้ามาถ้าโดนเล่นงานขนาดนั้นเพราะนั้นใส่ไข่ใส่นมไปแมะหักโอ้นึกว่ากินนมอีกกุ้งเออเป็นว่าเอานมมือหมาเอาเป็นได้พ่องมึงเนี่ยไปแก้ข่าวก่อน
โหปัญหัน
ฮะ
ไปไหนนี่บัดเดี๋ยวนี้
จะไปให้ลุงนะ
โอ้ก็ขัดใจไปขัดใจไปปุ่นปุ่นอีป้าปุ่นไปปุ่นละตะหำหัวกันปุ่นละ
ฮะ
ตะหำหัวกันปุ่นละนะปุ่นละไปอู้ไปเลยอะ
เวร จะเป็นบาปตัดเฮานะกันนี่เออแผง
เจ้า
ไปไปเกิดการไปเป็นพยาน
ไปไป
ใจเป็นจะฝั่งหล่นก้า
ยายไปล่ำปะเรือนะฮะ
หยังโอ้ยอย่างประมาณละสู
มาแล้วกะ
ไอ้แรกมาก็อารมณ์เสียใส่กันโคตรอย่างมา
อารมณ์เสียออกบ้านมาเลยเข้าบ้านมาจะมาถาม
ว่า
สองสามวันก่อนมานอนบ้านมันก่อ
เออผมได้นอน
อื
โหโหไม่อย่างสู
นอนบ้านเหรอ
โหได้ไม่อย่าง
บอกว่านอนบ้านยังมานอน
โอ้แผงมาตานละก้าโอ้หาหยอกกันท่านละฮะโดนฟาดละผันบุ๊บละ
ฮะมันเป็นยัย
ป้าป้า
มันเป็นยั
ป้าย ย่างก่อนย่างก่อนหยุดหยุด
ยศเนี่ยหยังประเดี๋ยวนี้จะถามมันสองหน้าสองตาสู่เขาเนี่ย
ป้าเข้าใจผิดบัดเดียวเนี่ย
เข้าใจยังพิษบัดเดียวนี้นะมันสารภาพมาแล้ว แม่นก็สู่ไปนอนบ้านอีกุ้งแม่นไหม
ก็แม่นน่ะไปนอนบ้านกุ้ง
หันก็ไปนอนบ้านอีกุ้งมาเรียบร้อย แม่นก็กินนมกันคืนห้องแม่นก็
กินแม่
หันก็มันกินนมกันแทมซ้ำเออเฮ้อเฮ้อ
บัดใจป้าบัดใจ
เจ้าได้จะได้ข้างกันคืนห้องแม่นก็
ก็แม่นนะค่ะ
หันก็
ป้า
ฮะฮะ
ป้าบัดใจนะหมาน้อยหมาน้อย
มาเจ้า
กุ้งมาเล่งหมาน้อย
บาเจ้าสู่เขานี่มันน้ำหัวปอกันนะนั้นหัวงอกแล้วเนอะจะไปมาวอกสองหน้าสองตา
ไปกุ้งไปนอนบ้านน้อง
เออแม่น
เออ
ข้าไปเล่นหน่อยเฮ้อ
เข้าใจผิดก้า
ไปป้อนนมหมาน้อย
บาเจ้า
โห
ฮะ
เชื่อมั้
จะเชื่อได้อยู่ไดฮะหน้ามันวอกขนาดนี้ฮะสู่เขาอู้ความจริงออกมา มันเป็นไงฮะนั้นจะเอาในฟาดความคนละสู่เขาก็เหมือนกันนะน้ำหัวปอกันวอกเบ็ดวอกเง่าตึงแพงตึงนะฮะฮะฮะมึงจะเอาไง
เข้าเรื่อง
มากันมึงจะไปไหนฮะวอกไปวอกเง่าสู่เขาเนี่ยน้ำหัวปอกันนะไอ้หมูนี้นะมันโมเดียวกัน เอากันไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อีจัดการอืมกูนี่นะ
สู ค่ะ
กูจะจัดการมันกำลัง
มันมาใจสู
ฮะมันเป็นไง
สูเข้าใจไหมสู
ฮะแค่กันเขาลงกะ
โอ้ ยิดเลย
โอ้ย
โอ้แผงมาเดียวเนี่ยจะไปกามเป็นเวรกูก้าโอ้ตายละกูจะไปบอกไปเลย
ก็เป็นตาพ่อหนานนะกะ โอ้ยข่าวแบบอันนี้กับกองก็ดีๆอ่ะก่อนอ่ะอู้ไปเลยอ่ะ
ก็กูจะไปโอ้จะได้กูได้ยินไหมอ่ะกูก็ว่าอ่ะกะอีลุงของบอกอันลูก เนี่ยอีลุงโหนพูดหัวเป่ามากะ
นี่ด่า นี่ด่า
เนี่ยน่ะน่ะบุ๊บโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
โทรหารถ ambulance เตอป้าพ่อหนานป้า
อยากเอาบอลแลนไปเล่นมา
ขอรถกู้ภัยอ่ะป้าเฮาแบบต้องยุ่งละแม่นนะป้านี่ค่ะพ่อหนาน
ปอเต็กตึงก้า ฮะ
โทรหารถกู้ภัยรถรีเฟอร์ของเทศบาลป่าเมี่ยงนี่อยู่ใกล้นี่บ่ได้เดี๋ยวเปิดมาแล้วป่ะไปไปต่อไปไป
ปะ อี